มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะครับได้ร่วมกับสถาบันวิจัยและพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาติ องค์การมหาชน ร่วมสร้างมาตรฐานการตรวจวิเคราะห์อัญมณีและเครื่องประดับครั้งแรกในโคราชและภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ ที่ห้องประชุมสารนิเทศอาคารบริหารมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี รองศาสตราจารย์ดรอนันต์ทองระอา อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีและนายสุเมธประสงค์พงษ์ชัย ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาติ องค์การมหาชน อวส ขออภัยครับ สวอ ลงนามบันทึกความเข้าใจความร่วมมือทางวิชาการ พัฒนาส่งเสริมสนับสนุน ด้านการวิเคราะห์วิจัยอัญมณีเครื่องประดับและโลหะมีค่า โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ นายสัตวแพทย์ ดรภัคณิต คุปปพิทยนันท์ผู้อำนวยการศูนย์เครื่องมือวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมทส และนายธนงลีลาวัฒนสุข รองผู้อำนวยการเทคนิค สวอ ร่วมลงนามเป็นสักขีพยาน พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ร่วมในพิธี โดยการจัดเสวนาถ่ายทอดองค์ความรู้เรื่องการตรวจสอบคุณภาพสินค้าอัญมณี เครื่องประดับและโลหะมีค่า ภายใต้มาตรฐาน จี ไอ ที Standard หรือว่ามาตรฐานระดับสากล โดยผู้เชี่ยวชาญจาก สวอ และรองผู้อำนวยการศูนย์เครื่องมือวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มทส สำหรับความร่วมมือระหว่าง มทส โดยศูนย์เครื่องมือวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกับ สวอ นะครับ มีระยะเวลาความร่วมมือ ห้า ปี ถือเป็นการร่วมสร้างมาตรฐานการตรวจวิเคราะห์อัญมณีและเครื่องประดับครั้งแรกในจังหวัดนครราชสีมาและภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือเพื่อพัฒนาองค์กรและบุคลากรของทั้งสองฝ่าย รวมถึงขีดความสามารถของบุคลากรในเครือข่ายสถานประกอบการ และหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง สร้างความเข้มแข็งในการพัฒนาอุตสาหกรรมอัญมณีสู่ระดับภูมิภาค ซึ่งมทส มีความพร้อมในการเป็นห้องปฏิบัติการมาตรฐานสำหรับการตรวจสอบอัญมณี เครื่องประดับและโลหะมีค่า ที่จะสร้างความเชื่อมั่นทางการค้าให้แก่ผู้ประกอบการ ผู้ซื้อและผู้ขายเสริมสร้างความแข็งแกร่งด้านอัญมณีและเครื่องประดับของไทยที่มีมูลค่าสูงอยู่แล้ว ให้เป็นที่ยอมรับในระดับสากลยิ่งขึ้นไป เพื่อการพัฒนาอุตสาหกรรมอัญมณีของไทยอย่างยั่งยืนครับ